สวัสดีครับผม MyMateSea นะครับผมนะ และภายในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรหลายคนอาจจะเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปกันแล้วนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาจัดสิบอันดับซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ของ MARVEL นะ อี พี ที่สองนะครับผมนะ ก่อนจะไปดูถ้าฝากกดไลค์ Subscribe and Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปยาวๆด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าพูดเบาไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวโยนสถานในกล้องก่อน โอเคมา อันดับที่สิบคือ Sentry เก้า Moondragon แปด Venom เจ็ด Jessica Jones หก Blade ห้า Ghost Rider สี่ Daredevil สาม Shang-Chi สอง Punisher หนึ่ง Moon Knight นะครับผมนะ โอเค ถ้าผมก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับการจัดสิบอันดับซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมชอบที่สุดของ MARVEL นะครับผมนะ ก็ถ้าผมพูดไวไปหรือพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะ ก็พอดีเพิ่ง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 ตื่นนะ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้สำหรับคลิปใหม่ สวัสดีครับเอาละครับ อยู่ในช่วงสปอยท้ายคลิปนะครับผม อ่า วันคลิปพรุ่งนี้ของวันพรุ่งนี้นะครับผม จะเป็นการรีวิวเลโก้ที่ผม MOC ขึ้นมาเองนะครับผมนะ โอเค แล้วก็วันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมจะลงรีวิวเลโก้ Iron Man Mark ยี่สิบเจ็ด นะครับผมนะ โอเค ก็บอกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับคลิปใหม่ สวัสดีครับ ผมพูดไปแล้วนี่หว่าต้นคลิปที่แล้ว ไอ้คลิปเมื่อกี้ ไป บ๊ายบาย